สวัสดีครับวันนี้มาต่อกับผมวิทยาทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะอีกหนึ่งคลิปครับวันนี้นะครับผมยังอยู่ในเขตของอำเภอเมืองนะครับอยู่ใน เขตขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองระเวียงนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาชมแปลงที่ดินจัดล็อกแบ่งขายแปลงเล็กๆอีกหนึ่งแปลงนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการจะมาทำเป็นบ้านพักอาศัยนะครับมา ถมดินเพิ่มอีกเล็กน้อยนิดหน่อยนะครับหรือไม่ต้องจำเป็นต้องถมดินเลยก็ได้เพราะปัจจุบันตรงนี้นะครับเป็นที่ไร่นะครับอยู่สูงระดับเดียวกับถนนด้านหน้าแปลงที่ดินของเราเลยนะครับนะครับแปลงนี้ของเราจะอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านหนองระเวียงนะครับ ตำบลหนองระเวียงอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมานะครับห่างจากถนนลงมาจากถนนหมายเลขสองสองหกนะครับถนนเพชรมันตุคามาประมาณแค่แปดร้อยห้าสิบเมตรนะครับก็มาถึงยังแปลงที่ดินของเราแล้วนะครับเส้นทางเข้าออกสะดวกมากๆนะครับมีเพื่อนบ้านอยู่อยู่รอบๆเลยนะครับแปลงนี้นะครับมีใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆกับไฟฟ้าด้วยนะครับไฟฟ้าประปาอยู่ใกล้ๆนะครับห่างออกไปประมาณแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นเองนะครับนะครับของเรานะครับเอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ นะครับเรียบร้อยเลยนะครับมีหลักหมุดของกรมที่ดินมีเสาคอนกรีตให้เห็นครบทุกจุดทุกมุมเลยนะครับคือแปลงคือแปลงแปลงนี้นะครับปัจจุบันนะครับ มีถนนด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับทางด้านทิศใต้เป็นถนนหินคลุกนะครับความกว้างอยู่ที่ประมาณหกเมตรนะครับมีหลักหมุดของกรมที่ดินมีแนวเขตชัดเจนนะครับทำการรังวัดสอบเขตไว้เรียบร้อยเลยนะครับ แปลงนี้ด้านหน้าแปลงทางด้านทิศใต้นะครับจะมีความกว้างอยู่ติดกับถนนหินคลุกมีความกว้างของแปลงที่ดินอยู่ที่ สิบห้าเมตรนะครับแล้วก็ มีแนวลึกแนวยาวนะครับจากหน้าแปลงถึงท้ายแปลงนะครับอยู่ที่ยี่สิบสองเมตรเลยนะครับ เหมาะมากนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการที่ดินแปลงเล็กๆแบ่งขายและที่สำคัญเป็นแปลงที่ดินที่สามารถให้ผ่อนจ่ายได้ด้วยในระยะเวลาหนึ่งปีเต็มนะครับหรือว่าสิบสองงวดนั่นเองนะครับ สามารถแบ่งจ่ายขั้นต่ำไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆ ผมพาท่านผู้ชมมาชมเลยครับปัจจุบันตรงนี้มีเพื่อนบ้านที่มาซื้อ ไปแล้วหลายล็อกเหมือนกันนะครับ ด้านตรงข้ามก็จะเป็นเพื่อนบ้านมีมาทำเป็น บ้านสวนเอาไว้นะครับ แปลงนี้ขนาดเล็กๆนะครับเนื้อที่รวมอยู่ที่ แปดสิบเก้า ตารางวานะครับ เจ้าของต้องการเสนอขายนะครับในราคาคิดเป็นตารางวาตารางวาละ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ นะครับ สำหรับท่านใดสนใจที่จะ มาซื้อเป็นเงินผ่อนก็สามารถแบ่งจ่ายได้นะครับสิบสองงวดนะครับ โดย การ ผ่อนจ่ายก็สามารถที่จะ จ่ายเงินเป็นเงินดาวก่อนนะครับดาวดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ดินนะครับ รายละเอียดต่างๆก็มาคุยกันได้นะครับ วางเงินดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถแบ่งจ่ายได้สิบสองงวดนะครับขั้นต่ำไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ส่วนที่เหลือเท่าไหร่นะครับไปปิดจบในงวดที่สิบสองนะครับงวดสุดท้ายพร้อมกับการโอนกรรมสิทธิ์ต่อกันเลย ที่ไร่ดินดีครับเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ แปลงนี้ อยู่ไม่ไกลจาก ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลหนองระเวียงนะครับ วัดระยะทางได้ประมาณ หกกิโลเมตรนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับถนน ทางหลวง นะครับ ทางหลวงแผ่นดินนะครับถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสองหกถนนเพชรมาตุคา มาประมาณแค่แปดร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นเองนะครับ การเดินทางเข้าไปจับจ่ายใช้สอยไปเที่ยวห้างไป สถานที่ราชการสำคัญของตัวเมืองนครราชสีมาก็ ระยะทางแค่ สิบสองกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับแปลงนี้นะครับอยู่ ในเขตของบ้านหนองระเวียงนะครับ เป็นที่ดินชานเมืองอีกหนึ่งแปลงนะครับ ในราคาตารางวาละ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับเนื้อที่ แปดสิบเก้า ตารางวานะครับแบ่งจ่ายได้หนึ่งปีนะครับย้ำว่าแบ่งจ่ายได้หนึ่งปีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ รูปแปลงเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยงามนะครับ ด้านหน้าที่อยู่ทางด้านทิศใต้นะครับกว้าง สิบห้า ยาว ยี่สิบสอง นะครับ ทางเข้ามาก็เป็นถนน เอ่อเป็นถนน เอ่อคอนกรีตนะครับบริเวณทางเข้าตรงนั้นห่างออกไปประมาณแค่ หกสิบเมตรนะครับประมาณนั้น ที่ดินจัดล็อกแบ่งขายครับราคาถูกๆนะครับ ตารางวาละ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ใครกำลังมองหาที่ดินสำหรับการสร้างบ้านพักอาศัย ต่างๆหรือจะมาซื้อเก็บไว้นะครับเก็งกำไรในภายภาคหน้าก็ได้นะครับ ซื้อเก็บให้ลูกให้หลาน ได้เช่นกันครับ แต่นี้บรรยากาศดีนะครับอยู่ใกล้ๆตัวเมืองโคราช หากท่านใดเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับระยะทางจากกรุงเทพมหานครมายังแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบหกกิโลเมตร นะครับเป็นที่ไร่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลนะครับไม่มีประวัติน้ำท่วมนะครับ สูงกว่าระดับน้ำทะเลมากถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรเลย ถ้าใดสนใจนะครับเดินทางมาชมแปลงที่ดินก่อนได้นะครับ ตามพิกัดใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ทางเราได้แนบพิกัดให้ท่านเดินทางมาชมแปลงที่ดินด้วยตนเองก่อนก็ได้นะครับ หรือจะให้ทีมงานของพวกเราพาชมก็ได้นะครับ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ นะครับ หรือ add ไลน์เพื่อนๆมาเพื่อขอดู เอกโฉนดหรือว่ารายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมสอบถามเพิ่มเติมทางไลน์ก็ได้นะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ภาคินเก้าเก้าเก้า นะครับ คลิปนี้นะครับผมได้ทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ